จบยุคดีทรอยต์แห่งเอเชียค่ายรถญี่ปุ่น หลังโรงงานแห่ปิดตัว ย้ายฐานผลิต รัฐเลิกสนับสนุน Eco Car แถมเจอ EV จีนถล่มราคาจนสู้ไม่ไหว โอ้โห มองไปทางไหนก็มืดมิดสำหรับค่ายรถญี่ปุ่นจริง ๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับรถ EV ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด มาแล้วคอร์สพื้นฐานรถยนต์ไฟฟ้า 4 ล้อ สอนเริ่มต้นจากศูนย์เลย สนใจสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ต้องบอกว่าสถานการณ์ตลาดยานยนต์ไทยไม่สู้ดีนักนะกำลังจะเข้าสู่ขั้นวิกฤตแล้วนะฮะหลังจากที่เราเห็นข่าวนะวันนี้ค่ายรถญี่ปุ่นที่อยู่ในบ้านเรามานานนะครับทำให้เรากลายเป็นดีทรอยต์ของอาเซียนนะอย่างการผลิตรถกระบะนะทั้งขายในประเทศและก็ส่งออกและรถอีกกลุ่มนะครับที่กำลังส่งผลกระทบอย่างหนักเลยนะก็คือกลุ่ม Eco Car นี่เองนะครับก็คือรถที่ใช้น้ำมันน้อยๆนะประหยัดพลังงานนะฮะขายทั้งประเทศและส่งออกวันนี้นะฮะรถกลุ่มเหล่านี้กำลังทยอยปิดตัวนะฮะเลิกผลิตในประเทศไทยนะครับเราจะเห็นข่าวนะค่ายรถญี่ปุ่นนะปิดรายการผลิตนะไม่ว่าจะเป็น Subaru นะครับ Suzuki นะครับจากการเข้ามาของรถ EV แต่อยากบอกว่าการเข้ามาของรถ EV จีนเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับวันนี้ค่ายรถญี่ปุ่นกำลังเจอนะครับพายุลูกใหญ่นะเราเรียก the perfect storm นะฮะก็คือมีปัจจัยหลายอย่างที่มารุมร้อนจนทำให้เกิดวิกฤตครั้งนี้ถึงขั้นต้องปิดโรงงานย้ายฐานผลิตกันเลยทีเดียวนะครับเรามาดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะว่ามันมีปัจจัยอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเอาเริ่มที่ Subaru ก่อนนะอย่าง Subaru เนี่ยจริงๆผมจะไม่ลงลึกนะเพราะ Subaru เองก็เป็นรถที่มีตลาดเฉพาะอยู่แล้วนะครับด้วยเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ SUV นะครับซึ่งกลุ่มนี้ขายได้ไม่เยอะนะโดยกลุ่มตันจงกรุ๊ปนะฮะก็คือเอาเข้ามาประกอบนะครับแล้วก็ขายแล้วพอวันนี้ราคามันสู้ไม่ได้นะครับยอดขายตกลงนะครับเพราะว่ามันมีตัวเลือกมากขึ้นก็เลยกลายว่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาทั้งคันนะครับแต่กลุ่มที่ผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วน่าจับตามองที่สุดนะว่าเป็นกลุ่มรถหลักของประเทศไทยนะก็คือกลุ่มรถ Eco Car นี่เองนะครับอย่างค่ายแรกนะฮะ Suzuki นะครับซึ่ง Suzuki เองเนี่ยนะฮะมีการประกาศนะครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าจะยุติการผลิตรถยนต์นะครับในประเทศไทยเลยนะฮะซึ่งหากจำได้นะ Suzuki เนี่ยก็คือเริ่มผลิตเจ้าตัว Suzuki Swift ในปี 2550 นะครับและเริ่มเดินลายการผลิตในปี 2555 นะเพื่อผลักดันนะเพราะว่าบ้านเรานิยมใช้รถ Eco Car หรือรถแบบประหยัดนะชั้นประหยัดนะครับซึ่งตอนนั้นนะผลิตออกมาได้ถึง 60,000 คันต่อปีนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับยอดขายตกลงนะฮะเหลือแค่ 7,579 คันนะในปี 2566 เท่านั้นเองนะครับส่วนยอดการส่งออกเหลือแค่ 1,272 คันเท่านั้นเองถึงกลายเป็นว่าเฮ้ยผลิตแล้วไม่ค่อยคุ้มนะฮะเพราะยอดขายหายไปค่อนข้างเยอะนะครับอะไรคือเหตุผลกันแน่นะครับ เหตุผลแรกเลยนะครับที่ทำให้ค่ายรถญี่ปุ่นนะปิดตัวสู้ต้นทุนไม่ไหวนะครับนั่นก็คือต้นทุนเรื่องของค่าแรงนี่เองนะเราเห็นว่าโรงงานของค่ายรถญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่ยังใช้คนค่อนข้างเยอะนะครับนั่นหมายความว่าพอเรามีคนค่อนข้างเยอะเนี่ยสิ่งที่เป็นต้นทุนหลักเลยก็คือค่าแรงนะครับทางโรงงานญี่ปุ่นนะอย่างที่ผมเคยทำเนี่ยก็เขาก็จะจ้าง subcontract นะเพื่อที่จะลดต้นทุนนะไม่ต้องมาแบกสวัสดิการนะครับแถมค่าแรงก็จ่ายถูกกว่าพนักงานโดยตรงนะครับก็เลยจ้างเป็น subcontract แทนซึ่งวันนี้นะค่าแรงไทยกำลังปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่370 บาทต่อวันนะครับและวันที่ 1 ตุลาคมที่จะถึงเนี่ยจะขึ้นเป็น 400 บาทนะโอ้โหต้องบอกว่าผู้ประกอบการก็บ่นโอดครวญว่าจะสู้ไม่ไหวนะครับอาจจะต้องมีการปลดพนักงานหรือปิดโรงงานย้ายฐานการผลิตเลยนะฮะทีนี้เรามาดูทางฝั่งค่ายรถกันบ้างนะอย่างค่ายรถญี่ปุ่นเองเนี่ยมาตั้งในบ้านเราตั้งแต่ปี 2504 แล้วนะครับเหตุผลหลักๆเลยที่เขาเลือกบ้านเรานะฮะค่ายญี่ปุ่นเลือกบ้านเราในการตั้งฐานผลิตนะก็คือมีอยู่2เหตุผลนะครับเหตุผลแรกเลยนะฮะก็คือแรงงานเราถูกและมีฝีมือนะครับซึ่งหากใครจำได้มีครั้งหนึ่งนะญี่ปุ่นประสบปัญหานะก็คือค่าเงินเขาแข็งตัวนะครับค่าเงินเยนเนี่ยคือแลกต่อดอลลาร์นี่คือแพงมากนะครับคือญี่ปุ่นเป็นประเทศแห่งการส่งออกเวลาส่งออกนะแล้วค่าเงินแข็งตัวนั่นหมายว่าของเขาแพงนะฮะนั่นก็ทำให้ของเขาขายได้น้อยลงนะครับญี่ปุ่นพอเจอปัญหาแบบนี้นะฮะเงินเริ่มเข้าประเทศน้อยลงเขาก็เลยมองเรื่องของการหาประเทศย้ายฐานการผลิตนะครับซึ่งเขาก็มองในโซนอาเซียนนะถ้าดูในโซนอาเซียนนะประเทศที่ค่าแรงนะครับถือว่าถูกนะฮะและมีฐานการผลิตรถยนต์อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยมองว่าประเทศไทยน่าจะเหมาะสมนะแต่บ้านเราไม่ได้ถูกที่สุดในอาเซียนนะครับแต่เขาบอกบ้านเรามีความพร้อมด้านอุตสาหกรรมยานยนต์มากกว่านะครับแถมมีการส่งเสริมก็เลยมาตั้งนะครับที่ประเทศไทยเป็นหลักส่วนเหตุผลที่2นะครับที่ค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยมาตั้งหลักในประเทศไทยนะก็คือมองเห็นว่าไทยมีกำลังซื้อที่ดีนะครับเพราะว่าหวังตลาดในประเทศไทยด้วยนะครับถ้าเทียบในโซนอาเซียนแล้วเนี่ยประเทศไทยมีกำลังซื้อดีสุดณเวลานั้นนะถ้าปี 2530นะตอนนั้นเนี่ยค่าแรงเราอยู่ที่73 บาทต่อวันนะครับแถมประเทศเรากำลังเติบโตนะก็เลยมองว่าเฮ้ยไหนๆจะมาตั้งแล้วก็ต้องมาขายของในประเทศด้วยถูกไหมก็เลยตัดสินใจ มาตั้งนะครับพอวันนี้ค่าแรงเราขึ้นไป 5 เท่า 370 บาทแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มอยู่ไม่ไหวนะครับถ้าเทียบกับโซนประเทศอื่นๆที่วันนี้เนี่ยหายใจ หายรถต้นคอเราอยู่นะเรื่องของการพัฒนาประเทศนะก็มีเวียดนามและอินโดนีเซียนะครับอย่างเวียดนามเองนะค่าแรงก็อยู่ที่แค่ 6,000 บาทนะฮะต่อเดือนนะครับส่วนอินโดนีเซียนะฮะค่าแรงอยู่ที่ 11,000 บาทต่อเดือนนะครับเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยวันนี้การที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย370 บาทต่อวันเดือนละประมาณเกือบ 13,000 14,000 เนี่ยอาจจะทำให้แข่งขันได้ยากนะครับก็เลยเตรียมที่จะย้ายฐานการผลิตนะสู้ไม่ไหวจริงๆกับค่าแรง เหตุผลข้อที่2นะครับก็เรื่องของยอดขายที่ตกลงนะฮะต้องบอกว่านี้ยอดขายรถใหม่หายหวบนะฮะบางคนบอกเฮ้ยเป็นเพราะ EV มาใหม่หรือเปล่าอันนั้นก็แค่ส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนหลักๆเลยนะก็คือสินเชื่อปล่อยยากขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าเรามีปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะฮะรถถูกยึดก็เยอะนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ซื้อรถราคาประหยัดหรือรถ Eco Car นะครับต้องบอกว่า leasing นะฮะหรือสถาบันการเงินปล่อยยากมากนะครับหากดูปีที่แล้วเนี่ยเรามีรถถูกยึดเนี่ยมากเป็นประวัติการเลยนะก็ทำให้ต้องบอกว่าเข้มงวดมากๆนะครับในการปล่อยนะครับทำให้ยอดขายของรถยนต์นะโดยเฉพาะ Eco Car นะครับแล้วก็รถใหม่เนี่ยตกลงนะครับอย่าง 4 เดือนที่ผ่านมานะตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนปี 2567 นะครับยอดขายนะฮะตกลงนะมากกว่า 23.9% หากเทียบกับปีที่แล้วนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหสินเชื่อเนี่ยกลุ่มมากๆเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจก็มีผลสำคัญพอยิ่งผลิตจำนวนน้อยนะครับยอดขายน้อยผลิตจำนวนน้อยต้นทุนต่อคันก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะครับสู้ยากเข้าไปใหญ่เหตุผลข้อที่3เลยนะนั่นก็คือรัฐเลิกสนับสนุนรถกลุ่ม Eco Car นะครับนี่น่าจะเป็นเหตุผลหลักนะที่ทำให้ค่ายรถญี่ปุ่นนะปิดลายการผลิตเจ้าตัวรถ Eco Car ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ต้องบอกว่ารถ Eco Car นะหรือรถประหยัดพลังงานนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรถที่มีขนาดเล็กนะโดยใช้เครื่องยนต์นะครับไม่เกิน 1,300 ซีซีนะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ถ้าเป็นดีเซลจะไม่เกิน 1,400 ซีซีนะครับซึ่งมีเกณฑ์การปล่อยก๊าซ CO2 นะไม่เกิน 120 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับและมี rate อัตราภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ 12-14% นะซึ่งถูกกว่ารถทั่วไปถึง 30-40% เลยก็ว่าได้นะครับพูดง่ายๆนะถ้าเลิกการสนับสนุนรถ Eco Car เนี่ยจะทำให้รถเนี่ยราคาปรับขึ้นไปอย่างน้อยๆก็ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อคันนะครับทำให้ราคาแข่งขันได้ยากนะฮะซึ่งนโยบายนะฮะการสนับสนุนรถ Eco Car เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2552 นะครับซึ่งณตอนนั้นเองนะต้องบอกว่า Eco Car เนี่ยก็เป็น product hero ที่รัฐบาลมองว่าเฮ้ยมันดีต่อโลกนะลดการปล่อยเลือดก๊าซเรือนกระจกประหยัดพลังงานนะทำให้ราคาเข้าถึงได้น่าจะขายได้ง่ายนะครับจะทำให้ไทยกลายเป็นดีทรอยต์ของอาเซียนได้ก็ว่าได้นะครับพอเริ่มมาตั้งแต่ปี 2552 นะต้องบอกว่าณตอนนั้นนะครับยอดขายของรถ Eco Car เนี่ยเติบโตนะแต่ 3.6 แสนคันต่อปีได้นะครับคนที่เข้าร่วมนะก็อย่างค่ายรถญี่ปุ่น Toyota Honda Suzuki Mitsubishi นะครับอย่าง Suzuki เนี่ยจำได้เลยนะ Suzuki Swift เนี่ยมาตั้งรายการผลิตในบ้านเรานะเพราะว่าได้รับการส่งเสริมเรื่องของ Eco Car นี่เองนะครับซึ่งนะฮะในปี 2562 นะไทยก็แตะนะครับการผลิตรถ Eco Car ในประเทศไทยนะไปถึง 1 ล้านคันต่อปีได้นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเป็นอันน่าเสียดายนะครับว่าเขาจะยืดต่อเฟส 3 นะฮะเฟสแรกก็คือ 2552 เฟส 2 ก็คือ 2562 นะครับและเฟสสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าจะถึงแค่ 68 เท่านั้นเองนะครับจะไม่ต่อไปแล้วนะครับเพราะวันนี้มีนะครับมีตัวเลือกใหม่อย่างรถ EV เข้ามานะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้ Eco Car เนี่ยกลายเป็นโปรเจกต์ที่รัฐไม่ได้สานต่อนะฮะก็คือถึงแค่ 31 ธันวาคม 2568 เท่านั้นนี่คงเป็นเหตุผลหลักนะที่ทำให้ค่ายรถญี่ปุ่นโดยเฉพาะกลุ่ม Eco Car ต้องปิดรายการผลิตลง เหตุผลข้อที่ 4 นะครับต่อมาจากเหตุผลข้อที่ 3 เลยนะก็คือการที่รัฐบาลเนี่ยเลิกสนับสนุน Eco Car แล้วหันมาสนับสนุน EV แทนนะกับมาตรการ EV นะ 3.0 นะฮะส่วนลดสูงสุด 150,000 บาทและ EV 3.5 ในปัจจุบันนะก็คือมีเงินส่วนลดนะ 100,000 บาทต่อคันนะครับซึ่งนะช่วงแรกเนี่ยเขามองว่าอยากให้ตลาด EV เกิดในบ้านเรายอมให้นำเข้าก่อนนะฮะและต้องมาผลิตชดเชยทีหลังนะตามสัดส่วนนะครับอย่างปีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโรงงานนะของหลายๆค่ายไม่ว่าจะเป็น MG BYD Aura Neta นะครับก็ต้องมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าผลิตปีนี้เนี่ยผลิตคืนนะครับก็คือนำเข้า1คันผลิตคืน1คันนะครับเพื่อให้เกิดอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยคือพยายามจะเปลี่ยนจากดีทอยของรถน้ำมันสู่ดีทอยนะสู่ฮับ EV อาเซียนนะครับซึ่งหากเทียบนะฮะความพร้อมนะตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเรื่องของการบริโภคเนี่ยผมว่าตลาดในประเทศไทยหันมาใช้ EV ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับโซนประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับแต่สิ่งที่น่ากังวลนะฮะก็คือเรื่องของการใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยเนี่ยวันนี้ทุกค่ายก็พยายามให้ได้ local content เนี่ย 40% ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับตามเงื่อนไขของ BOI นะครับแต่บางชิ้นส่วนเนี่ยต้องบอกว่ายังใช้การนำเข้าอยู่นะเพราะว่าอย่างชิ้นส่วน body นะครับนำเข้าจากจีนมาจีนมันผลิตได้จำนวนเยอะนะ Economy Scale ได้นะราคาทำได้ถูกกว่านะครับอย่างกันชนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหหา spare part กันชนไทยเนี่ยหลักพันจีนเนี่ยหลักร้อยนะครับคือเขาผลิตได้เยอะจริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาดูนะครับยังไม่นับรวม supply chain ที่เป็นพวกแบตเตอรี่มอเตอร์นะครับซึ่งอันเนี้ยดังส่วนใหญ่เรายังนำเข้าจากประเทศจีนอย่างแบตเตอรี่เราก็ยังแค่เอาเซลล์เข้ามาและแพ็คแบตเตอรี่นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเราได้หรือเสียมากกว่ากันนะแต่โดยรวมผมว่ามันโอเคแหละไม่ต่ำกว่า 40% แต่ควรจะต้องได้มากกว่านี้ไหมนะครับอันนี้จะต้องมาดูนะฮะ นอกเหนือจากเหตุผลเรื่องของเงินสนับสนุน EV แล้วนะครับอีกอันหนึ่งนะอีกเหตุผลหนึ่งนะนั่นก็คือเรื่องของเหตุผล รถ EV นะครับเหตุผลที่ 5 นะครับก็คือ EV เนี่ยมันมาทับ segment เดียวกับพวกกลุ่มรถ Eco Car และ City Car ของค่ายรถญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับนั่นจึงไม่แปลกนะที่ทำให้ยอดขายรถของค่ายญี่ปุ่นเนี่ยตกลงอย่างเห็นได้ชัดนะโดยเฉพาะรถกลุ่มนี้นะครับถ้าเราดูนะจากเดือนเมษายนกลุ่ม Eco Car Hatchback นะครับจะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะอันดับ 1 Honda City นะอันดับ 2 Toyota Yaris อันดับ 3 BYD Dolphin นะครับไล่ขึ้นมากับ Toyota เลยนะครับก็คือตลาดเรามีเท่าเดิมอะนะแต่ว่ามีผู้เล่นใหม่มีตัวเลือกใหม่เข้ามาในตลาดมากขึ้นจึงไม่แปลกใจนะที่ทำให้ EV เนี่ยชิงยอดขายเข้าไปได้ยอดขายรถญี่ปุ่นก็ตกลงนะครับ เหตุผลข้อที่ 6 นะครับ EV นะเน้นการผลิตแบบอัตโนมัติเพื่อทำให้ต้นทุนถูกลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องบอกว่าจีนทำได้ดีและแข่งขันได้นะครับถ้าหากมองนะใครดูในคลิปผมที่พาไปโรงงานนะจีนใช้หุ่นยนต์ในการเชื่อมตัวรถแพ็คแบตเตอรี่นะครับซึ่งตรงนี้มันตัดปัญหาเรื่องของแรงงานโดยเฉพาะต้นทุนค่าแรงนะครับแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างแม่นยำเกิดความผิดพลาดน้อยนะฮะหลายคนบอกว่าอย่างนี้มันจะดีเหรอเราก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้เราหลายคนก็ต้องการของดีราคาถูกถูกไหมดังนั้นการที่ทำให้ของดีราคาถูกออกมาได้เนี่ยก็ต้องผลิตได้จำนวนเยอะและแม่นยำนะครับเครื่องจักรนะฮะเทคโนโลยีการผลิตเนี่ยแบบอัตโนมัติจึงถูกเอาเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์แขนกลทั้งหลายนะครับอย่างที่ผมพาไปดูในรายการผลิตมานะถ้าเทียบกับค่ายรถญี่ปุ่นนะครับวันนี้ความเป็นอัตโนมัติเนี่ยยังสู้ EV จีนไม่ได้นะครับเอาเรามาดูสัดส่วนนะอย่างโรงงานที่ผลิตนะรถน้ำมันของค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยเครื่องจักรอัตโนมัติจะอยู่ที่ประมาณ 60-75% เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นของจีนนะโรงงาน EV จีนเนี่ยเครื่องจักรอัตโนมัติจะอยู่ที่ 85-95% นะฮะคนที่ใช้นะคนเนี่ยจะอยู่ในลายการประกอบส่วนใหญ่นะก็คือส่วน assembly หลักๆเลยนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็เห็นหลายๆค่ายเนี่ยก็พยายามที่จะเอาหุ่นยนต์มาช่วยประกอบแทนนะครับอย่างตอนนี้ได้ยินแว่วๆนะอย่างอีลอน มัสก์นะก็จะเอาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยนะหน้าตาเหมือนคนเนี่ยหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนคนเนี่ยเอาไปใช้แทนคนในลายการประกอบนะเพราะบางอันเนี่ยแขนกลมันทำไม่ได้นะครับต้องเป็นหุ่นยนต์ที่ลักษณะเหมือนคนเท่านั้นนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในลายการผลิตใครที่ผลิตได้ถูกได้เยอะได้เร็วนะครับและคุณภาพสามารถควบคุมได้นะผมว่าอันนี้คือกลไกสำคัญในการแข่งราคานะครับสำหรับรถนะเรื่องของสงครามราคาที่เรากำลังเห็นนะครับเนี่ยจีนเขาถึงกล้าแข่งเรื่องของสงครามราคานะครับและเหตุผลข้อสุดท้ายนะครับเหตุผลข้อที่7นะฮะผมว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับก็คือเรื่องของเทรนด์ที่คนเนี่ย ติดแบรนด์หรือ loyalty กับแบรนด์น้อยลงนะครับซึ่งอันนี้ผมพูดบ่อยนะก็คือระหว่างแบรนด์นะครับ vs ฟังก์ชันนะครับเราได้แบรนด์หล่อๆนะครับแต่ความคุ้มค่าใช้งานกับอีกคันหนึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์นะซึ่งอาจจะตอบโจทย์บ้างบางอันอาจจะเยอะไปอย่างที่พี่มิตรเคยพูดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าคนติดแบรนด์เดิมน้อยลงนะครับมองความคุ้มค่านะฮะและเปิดใจให้กับแบรนด์ใหม่มากขึ้นนะครับการเข้ามาของ EV จีนทำให้คนกล้าลองกล้าเปิดรับโดยเฉพาะเรื่องของความประหยัดและความคุ้มค่าของเงินในกระเป๋านี่เอง ก็สรุปนะครับจบยุคดีทรอยต์เอเชียค่ายรถญี่ปุ่นอันนี้เป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงนะหากดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะบอกค่ายรถญี่ปุ่นไม่สู้ดีนักนะไม่ว่าจะเป็นยอดขายที่หายไปนะฮะจากหนี้เสียนะครับการควบคุมสินเชื่อนะครับแถมมีคู่แข่งน้องใหม่ที่เข้ามากินตลาดมากขึ้นนะครับหากมามองในเรื่องการผลิตนะต้นทุนการผลิตเราก็สูงขึ้นนะครับประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่แรงงานถูกอีกต่อไปเรายังมีประเทศที่แรงงานถูกกว่าเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรืออินโดนีเซียนะครับซึ่งเขาก็พร้อมจะย้ายฐานนะหาท่าการทำผลิตรถยนต์แบบใหม่เข้ามาอาจจะนำเข้าจากอินโดมาขายบ้านเราเหมือน Mitsubishi Xpander ก็เป็นได้อันนี้ก็ต้องมาลองดูนะครับแต่วันนี้นะสิ่งที่เราเห็นนะก็คือเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการเป็นฮับ EV อาเซียนจากการที่รัฐบาลสนับสนุนนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่านะฮะเราสามารถเพิ่มสัดส่วนนะหรือเราจะได้อะไรจากโอกาสการเป็นผู้ผลิต EV ที่นำโดยค่ายรถ EV จากประเทศจีนนะครับแต่สำหรับผู้บริโภคแล้วต้องบอกว่าถือว่าแฮปปี้นะเพราะวันนี้มีตัวเลือกที่ดีมากขึ้นนะฮะเข้าถึงของดีในราคาที่ถูกลงนี่เองนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะฮะสามารถคอมเมนต์นะฮะตามด้านล่างนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกนะฮะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ